รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Preview. Preview.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรจ๊ะ
พบกับไอการ
รายการอะไรนะ
อ้ายเก๋อเล่อ
อะไรกันพูดลืมไปแล้วเนี่ยว่ามีรายการนี้อยู่โอ้ยหายไปนานหาย
อืม ไม่ได้เจอกันนานเนาะ
หายไปนานหายไปนานเอ
อ๋อหายไปไหนกันเนี่ย
อ ฮะทำงานทำการคนมีงานมีการทำการ
หาย เห็นบอกว่าหายไปอะไรเหลี่ยม
รับงานนอก
อ๋อ
เออไม่ใช่
อันนี้ตัดออกมาเดี๋ยวไปฟ้องที่ขาดได้นะ
อ่าพบรายการอ้ายเก๋อเล่อเทปเทปวันพ่อ
ครับผม เทปวันพ่อครับ
Okay.
พ่อหันไปทางโน้นนะ
เอา วัน
วันพ่อแห่งชาติอ่าอ่า
วันพ่อใช่ไหมอ๋อที่จีนเขาเรียกป้าป่า
อ่าที่จีนเขาเรียกว่าป่าพ่อพ่อที่จีนเรียกอะไรป้าป่า
ครับ ป้าป่า ป้าป่าหรือถ้าเป็นส่วนของภาคเหนือเขาจะชอบเรียกว่าเต
ตี
เต
เต
อ่า
เอาไม่ใช่เตี่ยเหรอ
ใครบอก
เอาเมืองไทยเรียกอาเตี่ย
เรียนมาจากไหนเรียนเรียนมาจากไหนเนี่ย
อาเตี่ยไงอาเตี่ยจีนเยาวราชไง
อ๋อ อ่าอันนี้คือจีนจีนชนบทจีนบ้านนอกนี่อืม
อ่าโอ้โอ้ตายแล้วบุลี่เหรอบุลี่อาจารย์บุลี่ มีไหมอาเตี่ยมีไหม
ไม่
เคยได้ยินไหมนะไม่เคยได้ยินอ๋อเป็นจีนนี่ไหมจีนแต้จิ๋ว
ผมไม่เคยได้ยินนะอาจจะเป็นภาษา น่าจะจีนจีนเตี้ยวจีนเยาวราชอ๋อ
จีนเยาวราชอ่ะ จีนเยาวราชเรียกอาเตี่ย อ๋อ แต่ถ้าเป็นจีนแผ่นดินใหญ่ก็คือเตป้าป่าเตมีไหม
ป้าป่าเต กับ มีมีมีเรียกสั้นๆว่าป้าจบแล้ว
มีไหมนะมีอะไร ป้า
ป้า
ป้าเรียกตาแก่เลย
อ่ะ อ่าอย่างเหมือนผมเรียกว่า daddy
อู้ฝรั่ง
ใช่ไหมฝรั่งไง
ฝรั่งฝรั่งไหนฝรั่งอะไรบักซีดา
ใช่ อ่ะ อืมฝรั่งดอง
ฝรั่งดอง ดองด้วยด้วย
<laughs> บ้านอยู่อเมริกา
อเมริกาแกนาไหน
อเมริกาลาสิน
นึกว่าอเมริกากาบางนา อะไรเนี่ยกันอ่ะ
เออโอเค
วันนี้มาสอนศัพท์
ฟู่ชินเจ๋
ฟู่จินเจี๋ยอ่ะ
วันพ่อครับ
วันพ่อ
ฟู่ชินเจ๋ง่ายที่สุดเดี๋ยวบางคนเขาจะบอกว่าป้าป่าเจ๋ <laughs> ไม่ใช่ครับ
จะป้าป้าเจเออเออ
ฟู่ชินคือเรียกว่าอะไรบิบิดาใช่เรา
บิดาก็คือเป็นคำสุภาพอ่าคำสุภาพอืม
ใช่ครับฟู่ชินเจ๋ อย่าไปเรียกป้าป่าเจ๋นะ เดี๋ยวนะคนที่กำลังดูนะอย่าไปเรียกป้าป่าเจ๋นะอายเขาไปหมดเลยว่าอาจารย์เหวยนี่สอน
ป้าป้าเจ เออพอบอกถ้าใครถามก็บอกว่าอาจารย์เว้ยสอนนะเออ
อาจารย์เหวยไม่ได้สอนนะ ยืนยันเลยอาจารย์เหวยไม่ได้สอนเดี๋ยวบอกว่าไปว่าอาจารย์เหวยนี่สอนว่าป้าป่าเจ๋มาโอ้ใครอาจารย์เหวยที่จากมอเกิก
อ๋อ
อายเขาไปหมดเลย
อ่า
ใช่
เสียถึงไหนถึงนั่นเนี่ยเออ
จะไม่เสียชื่อหมดเลยอย่างมัน พี่เขตแบบนี้แบบเสียชื่อหมดเลยเนาะ
โอ้
อ๋อ <laughs> ปกติว่าโอเคคำถามนะ
ลืม
วันพ่อเป็นวันไหน
วันพ่อของไทยเป็นวันอะไรทำไมเอาของไทยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาของไทยก่อน ฝรั่งก่อน
ฝรั่งอะไร
ไม่ฝรั่งไง
ฝรั่งอะไร
ฝรั่งวันพ่อวันไหน
ฝรั่งไม่รู้ไม่รู้อันนี้
นั่นเห็นไหม
ก็เป็นคนไทย
หยุดปิดรายการเลยวันนี้ไม่ต้องพูดเลยวันนี้มาพูดถึงวันพ่อนี่ไม่ไปศึกษามาก่อน
พ่อแห่งชาติไทยถ้าไทยก็ห้าธันวาไงนะ
อันนี้ห้าธันวาใช่ไหมครับอ่า
ห้าธันวาแล้วของจีนอะเมื่อไหร่
ของจีนตามอินเตอร์เราอินเตอร์ไงใช่
เอ ออินเตอร์
อินเตอร์ไง
เราเป็นเราไม่ใช่เรื่อง
อ๋ออิน
อ่า
อาทิตย์ที่สามของเดือนที่หก
ใช่ โอ้จำยากเนอะ
ใช่ปะ
ไม่รู้
นั่นเห็นไหม
<laughs> ตามไหนกันหมดเลย
นั่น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 แต่ละคนเนี่ย
ฉันเป็นคนไทยฉันไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะถ้าไม่ใช่หักเงินเดือนผมได้เลย
อันนี
เออเดี๋ยวบอกว่าสอน้
เอาเงินเดือนประกันด้วยมีอยู่สองร้อยหักไปแบ่งกันหมด
แอบ แอบแอบ Google
อ่า Google มา
อันนี้
อาทิตย์ที่
อาทิตย์ที่สาม
สองอาทิตย์สามของเดือน
ของเดือนที่หก
เดือนที่หกเดือนที่หกคือเดือนอะไร
เอ่อมิถุนา
แม่ลายนั่นเนี่ย
ไม่ธรรมดาเห็นไหมเดือนที่หก
เดือนที่หกอ่า
กับวันพ่อทำอะไรบ้าง
วันพ่อทำอะไรบ้าง
ของของไทยนะทำอะไรบ้าง
ก็พาพ่อไปกินข้าวไหว้พ่ออะไรอย่างนี้อืม
อ๋อ วันแม่ทำอะไร
ก็พาแม่ไปกินข้าวไหว้แม่
กินข้าว อ๋อ
ไหว้แม่ไหว้พ่อเอาตังค์ให้แม่ ถ้าวันพ่อก็เอาตังค์ให้พ่อแล้วแม่ก็เก็บอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อย่างเหมือนเอ่อเทศกาลเอ่อรัฐธรรมนูญทำอะไร
อะ
พาพ่อแม่กินข้าว
ไปกินข้าวถูก
อ๋อปีใหม่ทำอะไร
กินข้าวกินหมูกระทะคนไทยเรื่องกินเรื่องใหญ่อะค่ะแจ้งมาตรงนี้เลยว่าเมืองไทยเรื่องกินอ่ะแล้วที่จีน
พาพ่อ ฮะ
วันพ่อทำอะไร
กินข้าว
อ่ะวันแม่ทำอะไร
กินข้าว
เออ
<laughs>
<laughs> มันต่างกันนี่ไหนล่ะอ่ะ
เขาบอกว่าอันนี้เป็นวัฒนธรรมที่ ตะวันออกตะวันตกมันต่างกัน
อ่ะ
ส่วนมากไทยก็จีนก็เหมือนกันพวกเจอกันกินข้าวยัง
อืมใช่
จีนก็เหมือนกันถามว่าซื้อละมากินหรือยัง
อ่าใช่ อ่า อ่า
ฝรั่งถาม oh it's a beautiful day อากาศดีมาก
เออ How are you สวัสดีไหม
เห็นไหม ใช่ how are you เขาจะไม่ถามว่าอ่า do you have dinner งงมากกูกินแล้วมันกินมันมันเรื่องผมเรื่องส่วนตัวเข้าใจป่ะอ๋ออันนี้เป็นฝรั่งต่างกันนะครับ
เออเออ เออเออ อ่ะกิจกรรมกับครอบครัว
กิจกรรมครอบครัว
ใช่
หมายถึงว่า
activity
activity ครอบครัว
activity ภาษาภาษาจีน
อ๋อสมมติว่าเราใช้家庭家庭日ก็ได้
ก็ถึงอยู่
家庭เป็นวันครอบครัววันแห่งครอบครัว
อ๋อวันแห่งครอบครัว
เอ่ออย่างเหมือนที่เราเรียนไป春节วันตรุษจีน
ชุนเจ๋ อ่ะตรุษจีน
อ่าวันแห่งครอบครัวมันเป็นสำคัญที่สุดเลยวันพ่อ
ตรุษจีนคือสำคัญที่สุด
วันพ่อคือเฉยๆ
อ่ะเฉยเฉ
ครับแบบไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมายแค่แสดงให้เห็นว่า我爱爸爸ก็จบแล้ว
ย อ๋อว่าไอ้ป้าป่าก็ฉันรักพ่อ
คือ
ดูมีความรู้
เห็นไหม นักศึกษาคนที่จบมาสุดยอด โอ้โห ตอนที่เรียนได้เกรดเลย
เกตเกตอย่าไปถามอะไรลืมไปแล้วเนี่ย ขออีกทีบอกรักพ่อเลยนะ
我爱爸爸ไหม
ว่าไอ้ป้าป่า
ผมรักแม่
ว่าไอ้มาหมามาหมามาหมา
เห็นไหม
หมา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 ไม่มาหมาดิ
เอาพี่ชายเลย
พี่ชายอะไรวะ
我爱
อาจารย์พอแล้ว
我爱哥哥นะ
อ่ะก็เกลืออ๋อ
ก็อากงไงก็เกิดไงอ่า
อ๋อก็อ๋อไม่ใช่กูกูเหรอ
โอ้กูกู อันนี้ไปเรียนมไหนมาอย่าบอกว่าเรียนจากมเกิกนี่เรานี่นะ
เอา เอาเอาไม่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  ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีเออคุณพ่อพ่อมันมีหลายพ่อคุณพ่อใช่ไหมแล้วถ้าพ่อเลี้ยงเดี่ยวอ่ะพ่อไม่อะไรอย่างเงี้ย
จบแล้วไม่ใช่ อ่ะ พ่อเลี้ยงเดี่ยวอ๋อ
มีไหมพ่อที่เลี้ยงลูกคนเดียวเมียทิ้งอ่ะ
ส่วนมากส่วนมาก
โอ้น้ำตาจะไหลอ่ะเหมือนเหมือนเอาชีวิตตัวเองมาพูด
ไม่ คิดหนักเลย ส่วนมากที่ผมเจอก็คือตันชินมาหมาจะเป็นแม่เดี่ยว
ตันชินมามาเอาแม่เดี่ยวพ่อเดี่ยวไม่ค่อยมีเหรอ
เอาตันชินป้าป่าแล้วกัน
อ่ะตันชินมาปะคล้ายๆกันผิดถูกยังไงก็โทษโทษอาจารย์นะคะโทษอาจารย์โทษอาจารย์
ที่ อันนี้ผมไม่ไม่ค่อยมั่นใจร้อยเปอร์ไม่มั่นใจแต่ว่าตันชินมาหมาร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจคือแม่แม่เดี่ยว
เอาไม่มั่นใจไม่มั่นใจ อ่าตันชินมามาคือแม่คนแม่เดี่ยวแต่คุณพ่อเดี่ยวนี้ไม่แน่ใจ
อ่า ตันชินป้าป่า ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยเจออ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ไปหาข้อมูลก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเผื่อเดี๋ยว
เอาพูดก็ได้อ่ะ ถ้าไม่เป็นไรถ้าไม่มีอันนี้คือถือว่าผมสร้างขึ้นใหม่นะเป็นคำศัพท์ใหม่นะครับอันนี้อ่าแน่นอนอยู่แล้ว
เออ
คำศัพท์ก็จะเป็นแบบนี้ต้องมีคนสร้างขึ้นมา
ต้องมีคนพากขึ้นมาก่อนแล้วค่อยบรรจุเข้าไป
เดี๋ยวจะมีคนใช้ไปต่อไปเดี๋ยวจะใช้ต่อไปสักวันหนึ่งใครเป็นคนสร้าง
อ๋อ
อาจารย์ไหว
อืมอืม
มกเร เนยเห็นไหม
เออ แล้วพ่อตาล่ะพ่อตาที่ที่จีนมีไหมมีเขาเขาเรียกยังไงเขาเรียกเขาเรียกระดับขั้นของเราจะเรียกพ่อตา
อ๋อ เดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนพ่อพ่อตาถ้าสมมติว่าผมจะเรียกพ่อตาผมใช่ไหม
ค่ะ
ก็เรียกพ่อป่าก็ได้
ป้าป่าเหมือนกันอ๋อ
ใช่แต่แล้วแต่นะ อ่าเขาเขาก็เป็นพ่อเหมือนกันเราเรียกป้าป่าก็ได้แต่ถ้าถ้าเป็นทางการหน่อยเรียกว่าเย่ฟู่
อืม เย่ฟู่เย่ฟู่
เย่ฟู่
มันก็เหมือนพ่อสาเอ่อพ่อของภรรยาพ่อของภรรยากับพ่อภรรยา
ใช่เพราะของเราเรียกว่าเย่ฟู่ส่วนมากเนี่ย เรียกสนิทกันป้าป่า
อ่าป้าป่าก็ต้องสนิทกันเนาะเราจะเอาลูกข่าวเขาอะเนาะเออ
อ่า อ่าแต่ว่า 我的爸爸你的爸爸นี่อันนี้ของเมีย
อ๋อนี่พ่อฉันนี่พ่อเธอ
อันนี้ของภรรยาอันนี้เดี๋ยวเวลาเจอกันอ่า我的爸爸找我的爸爸谈แล้ว我的爸爸ของใครบ้าง แล้วก็จะมีพ่อของพ่อป้าป่าเตอป้าป่า
พ่อของพ่อคุณปู่
เออคุณปู่ว่าเย่เย่
อ๋อคุณปู่อ๋อเย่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 
อ่าฮะครับผม
อืม
อ่าอันนี้ ส่วนมากอยู่ที่จีนน่ะมันจะมีคำที่เรียกชื่อแตกต่างระหว่างภาคใต้ภาคเหนือ
อืม
สมมติว่าลูกผมนะลูกผมเรียกพ่อตา ถ้าเป็นภาคใต้ก็จะเรียกว่า ไหว้กง
ไหว้กง
ถ้าเป็นภาคเหนือเรียกว่าเหล่าเย
เหลาเย่อ๋อ
จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าคุณตา
อ่า แม่ยายก็เหมือนกัน แม่ยายก็คือแม่ของภรรยา
อ่าแม่ของภรรยาคุณยายคุณยายคุณยาย
แม่ของภรรยา ภาคใต้เรียกว่าไหว้โผภาคเหนือเรียกว่า
ไป นี่นี่
เหล่าเรา
เหลาเหลาเหรออ๋อ
เห็นไหมเป็นคนละเรื่องเลย ภาคใต้กับภาคเหนือความแตกต่างกัน
อืมแล้วมีพ่ออะไรอีกไหมนั่น
ฮะ มันจะมีพ่อเลี้ยง
อ๋อ อ๋อพ่อเลี้ยงเออเออ
อ่าพ่อเลี้ยงคือ
ขอตั้งหน่อย
พ่อเลี้ยง อย่างฟู่อย่างฟู่อย่างฟู่คือพ่อเลี้ยงไม่ใช่พ่อเกิดนะ
อย่างฟู่
พ่อเกิดเรียกว่า生父
เชิงฟู่
คนที่เกิดเรา
อ่าคนที่เกิดเรา
คนที่เลี้ยงก็อย่างฟู่
อย่างฟู่สามีใหม่แม่ใช่ไหมอันนี้อันนี้คือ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 เรียกพ่อเลี้ยงเลยใช่ไหมคะ
เอ อ อะ
ใช่ไหมพ่อเลี้ยงก็คือสามีใหม่แม่อ๋อ
ใช่อย่างฟู่ได้หมดที่เอามาเลี้ยงเขาเรียกว่า
แล้วพ่อบุญธรรมก็เหมือนกันอย่างฟู่เหมือนกันโอเคพ่อบุญธรรมพ่อเลี้ยงก็คืออย่างฟู่
เหมือนกันอย่างฟู่ ครับพ่อบุญธรรม อ่าฮะถ้าเป็นแม่ก็เป็นอย่างหมู่
อย่างหมู
อืม
เก็บไว้ก่อนอาจารย์อย่าเพิ่งมาสับวันแม่เดี๋ยวรอปีหน้ามาสับวันแม่ใหม่
เออ โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าไม่มีอะไรที่จะถ่ายใช่ไหมอ๋อ
เออเออเดี๋ยวไม่มีอะไรถ่ายไงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะนั่นโอ้ถ้าพูดไปแล้วไปดีกว่าอาจารย์พอแล้วศัพท์วันพ่อเยอะแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้านะคะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว
เออ <laughs> โอเคโอเค อืม
อาจารย์ทวนศัพท์ให้หนูอีกรอบหนึ่ง
อ่าจะมี父亲节
ฟูชินเจียวันพ่อ
อ่าแล้วมีป้าป่า
ป้าป๋าเต้ป้าป๋า
อ่าเต อ่า养父
อย่างฟู
พ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยง
อ่าแล้วจะมีเยเย่
เย่เย่
พ่อของพ่อ
พ่อของพ่ออ่ะ
อ่าพ่อตาพ่อตาคือ岳父
เย่ฟู
อืมแล้วมีคำที่แบบสุภาพมาก อ่า父亲
ฟูชิน
父亲คือ
อะไร
บิดาบิดา
บิดา
อืมเป็นคำที่สุภาพเนี่ยอย่างไม่父亲节อ่าอย่าลืมนะอย่าลืมย้ำเลยนะอย่าไม่มีป้าป่าเจนะเจอมาแล้วป้าป่าเจ
อ๋อบิดาเป็นคุณพ่อ เออเออเอออ่ะเทปหน้าจะเป็นคริสต์มาสไหมคะหรือว่าเป็นปีใหม่เลยหรือไม่เอาละพอละจบละ
คริสต์มาส
ปีนี้
คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่
<laughs> คริสต์มาส
เออ
อ่า มีไหมเดี๋ยวค่อยมา
มีมี เราต้องตามคำสั่งอยู่แล้ว
อ่า
ใช่เราอาจเป็นครูน้อย
โอเค อ่า
ได้แต่ฟังคำสั่งอย่างเดียว
โอเคเผื่อเดี๋ยวไปหาของมาแจกดีกว่า
ครับ
หรือเปล่าเดี๋ยวอาจารย์หาของแจกเลยนะอาจารย์ควักสักร้อยนึงแล้วกันแจก เงียบเลยกดไม่เข้าไปดีกว่าอาจารย์สวัสดีค่ะ
นั่งเลย
อ่าอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยแล้วก็ใครอยากเรียนภาษาจีนอยากเรียนอะไรก็แล้วแต่ก็
เรียนภาษาไทยก็ได้
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ถ้าเรียนภาษาไทยผมสอนได้
ภาษาไทยอื
ได้
ม
สอนอีสาน
เดี๋ยวเอาอะไรใส่ก็ได้เอออีหลีอีหลีตัวเอออีหลีตัวเออ
อีหลี อีหลีเดอร์ อีหลีเดอร์ โอเคงั้นก็
โอเคไปดีกว่า
อ่างั้นก็วันนี้เรา
ขอบคุณอาจารย์
โอ้จะรีบไปไหน
<laughs> ไปแล้วไปแล้วง่วงนอนแล้วค่ะโอเคสวัสดีค่ะ
โอเคโอเคครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ